แล้ว
โอเคนะครับจังหวะ
ก็
กระโดดหนูเอะแล้ว
นี้มีคนใช้นกบินไล่จิกคนอื่นไปทั่วนะครับ นกสายฟ้าซะด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงหยุดดิ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดำดินนะเหี้ยของดำดิน
ไอ้เหี้ยนกขี้เลื้อนไอ้เหี้ยนกไม่มีหัว
ไปเลยลงตรงมันกูไปกันมันกันมันกันมัน
นกขี้เลือน กัดใครนะ
กันไม่ใช่ กันมันไม่ใช่โกโจซาโตรุ
วาย
จะทำอะไร
โอ้ย โอ้ย
แบ็คเอลเฟน
โอ้ จาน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 เออเออเออ
เหี้ยไอ้เหี้ย
โตรงกูกันมัน
เลียวคิดเทง
เฮ้ย
เหี้ยหมา
ไข่
ไม่ ไว้สเน็กไม่ได้
ไว้สเน็กเหรอ มึงจะใช้ฟุตที่ทำไม ของกูเซ็น
เอบอก
ไป เป็นไงบ้างไอ้หนู ปก
จ้า
โอ้โอเค
จ้า
เออ ไหนวะไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มาเลยสุคุนะ
กามาบวกหนูเอะ เฮ้ยเย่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  ไอเดี๋ยวจะกลัวทำไมวะ สุนัขสักเป็น
เออ
ไงนะเออคนนั้นอะไร
กูหนีจากสุคุนะมากูต้องเจอพวกมึงอีกแล้วเหรอ
กูตายแล้ว
เกิดมาไม่เจอกู
แต่นั่นมัน
อะไร อะไร
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูสกี กูสกีเฉียวหน้ากูไอ้เหี้ย
นี่ ทำดูเมนแคสทำดูเมนแคสป่ะ
โอ้ยเหี้ย อะไร
ไอ้โกโจกับซูนะ
ไปไหนแล้ววะเอาไอ้เหี้ย
ส่วนเนี่ย
เรามาเล่นมาเรามาเล่นในเรื่องกันดีกว่ามา พี่หน่อย
ช้าไปตัวบอกแล้วมึงบอกแล้วกันนะ อุ้ยอ่ะ ตื่นเออไม่ตื่นละ อยากไปกันเวบ้าง
เฮ้ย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 
โอ้ย
อย่าสแปมขนาดนั้นดิ
ได้โอเค
โอ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
มันมีงูโง่ตกไอ้เหี้ย
จะเอาไม่ดังอันตีคนเดียวกูมี
ไปดูอนวยกูก่อนดิอนวยกูโอเค ฮะ
ไอ้เหี้ยบอกนะว่ามันลงไปอีกแล้วไอ้สัตว์
ไป
ก็นึกว่างู
แปลร่างเป็นพญานาคแล้วมันก็ลงไปอีกแล้วอ่ะ
ก็นึกว่างู
จะไปอยาก
มึงดูดิแม่งก็พอแม่งแก้ตามจะเป็นพญานาคแล้วก็พุ่งลงบ่อน้ำไปไอ้เหี้ย
เฉียดกันเฉียดกระดูกมาถูกเนื้อ
โอ้ย
ไอ้เราเป็น
เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงเด็กร้องที่ไหนวะ
มันกระแทะมันแทงกันมันแก้ทางกูไอ้เหี้ยมันเอเลเฟนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เตียนเลย
ไปเลย ขวดแม่ง
โอ้
แดบิด ไม่นะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันจะมีเซอร์เพนอีกแล้วมึงเซอร์เพนทีนอีกแล้วอ่ะมึงเซอร์เพนทีนอีกแล้ว
ฮะ
ยูนิเซอร์มันทีนกัน ไปกู
เออ เหยียบ มึงมานี่
<laughs> กูว่าอะไรเฮีย
อะไรวะ
เพื่อนกูจะไม่มี skill แต่
ทุกคนระวัง
อ่ะ
ตายกันอยู่ข้างบนกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ด้านล่างมันทำอะไรวะ โอ้ย
ระวังระวัง
ดีไม่โดนดีไม่โดนนี่
มาแล้ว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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ้า
ไอ้หินตาย
โอ้ยเน็ตปิงไอ้เหี้ย
ไอ้ปันโรคกำเริบ พี่นนท์แม่งกระจอกจัดเลย
กูไป
เดี๋ยวกูฮิวทุกคนก่อนโอเคกูฮิวละแล้วก็ใช้อันติ
ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวกูกำลาบก่อน
เอ้ยมันมี no cooldown เฮ้ยมัน
โอ้ยเฮีย
ไม่
ดาว มันมี no cooldown กันเฮ้ย
โอ้ยปันไอ้เฮีย
เหี้ยตัวแตกเลย
เยี่ยมมี no cooldown เฟี้ยวมากเหรอมานี่ no cooldown เฟี้ยวมากเหรอ
ดูหนังมันเยอะมากเลย
เหี้ยมันไปไหน
ไอ้เหี้ยแจ็คมึงมานี่มึง
ไอ้มันเป็นเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกอด
ไปต่อไปต่อ
โง่
โอ้ไม่ไม่ไม่
เอาไปแล้วกันนะ
ไม่ไม่ไม่
bye bye
ตีมันไม่ใช่ตีกูตีมันไม่ใช่ตีกู
จอเลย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 ไอ้เหี้ย
โอ้บอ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 บ ตีมันไม่ใช่ตีกูตีมันไม่ใช่ตีกู
มาเลยกระต่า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 ย
เจ็ด
เลือด
กระต่าย
777เลขสวยสัตว์ วู้ฮู้
ตายลุมแดงกันแน่
ไงไอ้พวกเฮียกูมาแล้ว กระต่ายใช่ไหมมึงอ่ะ โอ้โห
โอ้
ใช่
ชิบหายแล้ว
มาไง
ด้านหลัง
อย่างนั้นกูก็จะไม่ตาย
ใช่พี่
หรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยกูคุยกับร่างมะม่วงไอ้เหี้ย
เอาไปคนที่โดน
ไป หยุดเลย
จะทำอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยคอมโบก็ไม่หยุดเลย เว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหมือนตารางมาเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
ไม่นะสุขุกูไปแล้วเหลือแต่นะไอ้เหี้ย
สาม ไป
อ้าว
ไปจริงด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยงูอีกแล้ว มึงมันเหี้ยอะไรของงูวะ
มากูนี่
แล้วงู
เออไอ้ปันระวังนะ
งู
ปันกูบอกแล้วนะ <laughs> กูเตือนมึงแล้วนะ
บอกโกโจมาแบบ
ฮะ
แปะ
แป๊บนึง
ฮะ
แตก
กูขอใช้ความน่าเกลียดแป๊บนึง
แล้วเมื่อกี้กู
ไอ้ เหี้ยตัวเหี้ยเลยนี่ โอ้
ไอ้หินรู้ใช่ไหมกูกำลังจะทำอะไรอ่ะ
ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวขอมั่งดิขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ตอบตอบเรามาเต้นกันค่ะ
ไม่เข้าเว้ย
โอ้
ดูได้ไง
โอ้เรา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 
กูรันเว้ย
ตามมาเรา ไปแม่นี่เราเขียนเรื่องเสร็จละเขียนเรื่องเสร็จละเขียนเรื่องเสร็จละ
เห็นคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ตอบปั๊บตอบปั๊บตอบตอบตอบปั๊บเออ
ไอเห็นมึงแล้ว
เออ
อ๋อฟา
กระโดดเข้ามาในอาณาเขตดิ
เออ
ไป อ๋อโอเค
สาม
มันคิลเลอร์แรบบิทมันคิลเลอร์แรบบิท
นูเอะ เปิด หนึ่งโอ้ย พวกมึงนี่เนาะ
กูได้ละเห็นกูได้ละ กูได้
พี่นนท์เดี๋ยวกูพา
เซิร์ฟแม่ง เซิร์ฟแม่งเริ่มไม่
อยู่ข้างหลังด้วยเฮีย
ลงใจโนซี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเริ่มไม่สมดุล
พี่นนท์มึงเอาอะไร ไม่ไม่ไม่ช้างพังเอง โห โหช้างแม่งโคตรโกไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้
กูโกงกว่า
ไอ้เหี้ยเรื่องกู เรื่องกู
ไม่มีใครโกงแล้วกูแล้วตอนเนี้ย
มี
ไอ้งูเฮียนี่อีกแล้วเฮ้ยหยุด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 
เอ้ย
โอ้ย
ปิวกูตอกโลก
ทำไมกูกระเด็นไกลแบบนี้
ไปเล่นเกมอาร์เคดดีกว่า เดี๋ยวนั้นมันเล่นไงวะกูลืมละ
เนี่ยเออว่ะ เนี่ยใครยังไม่ได้ไปเลย
มันเล่นไงวะกูลืมละ
ก็เล่นง่ายๆเนี่ย
เดี๋ยวกูอยู่โอ้กูมาเกิดหน้าอาร์เคดพอดีเลย
แต่น่ารำคาญ
จิบนานะจิบนานะ I'm gonna kiss my soul
อาเขียนไม่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอละ
โอ้กูตาย
เออ
เฮ้ยกูเล่นเกม
เราเอาอีกแล้วใช่ไหม
ตายหมายจัน
กันดิเดี๋ยวก็ตาย
นี่นอนไอ้เหี้ยกูตัดเข้าตัดออกดีว่าไอ้อันนี้ กูจะตัดออกยังไงดีไอ้ปากูตัดออกยังไงดีระหว่างตัดออกกับตัดออกอากาศอะ
เอามึง ตัดออกตัดออก
ตัดออกอากาศไอ้เหี้ย
เออตัดออกอากาศด้วย
<laughs> โอเค
ไอ้ยิ้ม
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเลยด้วยไป
แน่นอนไม่เอาแบบนี้ดี อนวยโอ้
มาภัยด้วย มาภัยนกล้างโลกไอ้มาตะภัยนกล้างโลก
จะแข็งแกร่งยังไงล่ะ